ซึ่งกระแสของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นอะไรที่ก็นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่ายังติดในแง่ของราคาอยู่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเทียบกับรถยนต์สันดาปณปัจจุบันยานยนต์ไฟฟ้าอาจจะดูแพง แต่ถ้ามองไปในอนาคตค่ะ อีก สี่ ปีข้างหน้า มีแนวโน้มเหมือนกันนะคะ ที่ราคายานยนต์ไฟฟ้าจะเทียบเท่ากับรถยนต์สันดาป เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มเติมกับคุณยูใน Business World ค่ะ
ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าความฮอตฮิตของรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกนี่มันเกิดขึ้นเยอะจริงๆเลยคุณผู้ชมหลายประเทศนะเขาก็นิยมหลากหลายแบรนด์เลยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งยุโรปทางประเทศจีนเองก็มียี่ห้อเจ๋งๆเยอะมากๆรวมไปถึง เทสลา ของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะด้วยความฮอตฮิตเยอะมากๆแบบนี้ทำให้หลายบริษัทเขามีการตั้งเป้ากันแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมว่าเขาตั้งใจที่จะผลิตแค่รถยนต์ อี วี เลยอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้บริษัทวิจัยทางการตลาดชื่อดังของสหรัฐอเมริกาอย่าง Gartner เขามีการ forecast หรือว่าคาดการณ์กันแบบนี้เลยเขาบอกว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งก็แค่ประมาณ สามถึงสี่ ปีหลังจากนี้ไปนะคะราคารถยนต์ อี วี จะเท่ากับรถยนต์สันดาปเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่า สายการผลิตของรถยนต์แบรนด์ต่างๆเขาเปลี่ยนมาผลิตเป็นรถยนต์ อี วี กันหมดนั่นแปลว่าต้นทุนการผลิตต่อคันมันก็จะถูกขึ้นพอมันถูกขึ้นแบบนี้นะคะก็จะทำให้ราคารถยนต์ อี วี จะใกล้เคียงกับรถสันดาปมากๆไม่ว่าจะเป็นโมเดลที่ใกล้เคียงกันประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ขนาดใกล้ๆกันด้วยนะคะแต่ทีนี้เขาบอกว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม การผลิตไฟฟ้าหรือว่าประสิทธิภาพเครือข่ายอันนี้จะเป็นตัวการกำหนดการใช้งาน อี วี ว่าจะแพร่หลายมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้มากกว่าเรื่องของราคาด้วยซ้ำนะคะทีนี้นอกจากการเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ อี วี อาจจะสร้างความต้องการที่มากขึ้นเพิ่มเติมด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังการผลิตไฟฟ้าโครงสร้างพื้นฐานในการจ่ายไฟอันนี้ก็จะต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะคะทาง Gartner เขาคาดการณ์กันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าด้วยความฮอตฮิตของรถยนต์ อี วี เนี่ยนะคะในปีนี้ก็น่าจะมียอดส่งมอบรถยนต์ อี วี ทุกประเภทเลยเพราะว่าคำว่ารถไฟฟ้ามันก็จะมีทั้ง plug-in hybrid ด้วยนะคะแล้วก็เป็นแบบ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมๆกันแล้วทุกประเภทเลยน่าจะมียอดส่งนะคะประมาณ สิบห้า ล้านคันนะคะแล้วก็มองไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยว่าจาก สิบห้า ล้านคันจะเพิ่มขึ้นเป็นโดยประมาณ สิบแปดถึงสิบแปดจุดห้า ล้านคันด้วยค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูนะคะว่าสัดส่วนของรถ plug-in hybrid เนี่ยที่ไหนเขาฮิตๆกันบ้างนะคะก็จะเป็นตลาดแถวสหรัฐอเมริกาแคนาดาแล้วก็ญี่ปุ่นอันนี้มีแนวโน้มว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าลูกค้าในกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาชอบ plug-in hybrid มากกว่าแบบรถยนต์ บี อี วี นะคะซึ่งผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาก็กำลังจะทยอยละเปลี่ยนจากรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปมาใช้แบบรถ plug-in hybrid มากกว่ารถ บี อี วี เพราะว่าจะช่วยทำให้เดินทางได้ไกลขึ้นด้วยแต่ว่าในกลุ่มลูกค้าฝั่งทวีปยุโรปตะวันตกกลุ่มประเทศจีนแล้วก็อินเดียเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะนิยมรถยนต์แบบ อี วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่านะคะก็คือแบบ บี อี วี มีการคาดการณ์กันแบบนี้ด้วยว่าภายในปี สองพันห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คาดว่าจำนวนรถยนต์ทุกรุ่นที่ผลิตออกมาจะเป็นแบบ อี วี นะคะมากกว่าร้อยละห้าสิบเลยทีเดียว เพราะว่าการตัดสินใจของรัฐบาลในหลายๆประเทศนะคะที่เขามุ่งมั่นจะลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็การออกข้อบังคับให้ต้องใช้รถ Plug-in Hybrid เป็นอย่างน้อยอันนี้ทำให้กระบวนการผลิตของผู้ผลิตรถยนต์ทั่วโลกเขาเลยจะต้องมีการปรับตัวตามนโยบายของรัฐบาลต่างๆเหล่านี้ด้วยผู้ผลิตรถยนต์บางรายเขาก็เลยกำลังมองหาเล็งๆอยู่เหมือนกันนะคะวิธีการกำจัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากท่อไอเสียรถยนต์ขนาดเล็กรุ่นใหม่ๆอันนี้เขาก็ดูเหมือนกันว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะทำให้พลังงานมันสะอาดขึ้นเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างสำหรับเรื่องการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะในท่อไอเสียเนี่ยเขาจะพยายามกำจัดภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ด้วยบางรายนะคะผู้ผลิตบางรายเขาตั้งเป้าที่จะบรรลุยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดสหรัฐให้ได้ร้อยละสี่สิบถึงร้อยละห้าสิบต่อปีภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยเพราะว่านโยบายของรัฐบาลในสหรัฐอเมริกาเขาก็มุ่งเรื่องของพลังงานสะอาดมากๆเลยดังนั้นสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าจับตามองแบบสุดๆเลยนะคะกฎระเบียบเรื่องมลพิษที่เริ่มเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆทำให้คนผลิตรถยนต์จะต้องเปลี่ยนโมเดลรถยนต์ที่ทำตลาดอยู่นะคะในตอนนี้มากกว่าครึ่งหนึ่งให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อันนี้ก็เป็นตัวที่สนับสนุนทำให้รถยนต์ อี วี ในตลาดโลกเนี่ยขยายตัวได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ ก็เดี๋ยวรอจับตาดูสำหรับบ้านเราเหมือนกันนะคะว่าจะมีความเคลื่อนไหวเรื่องของแพ็กเกจรถ อี วี สามจุดห้า อะไรยังไงบ้างเพราะว่าคนไทยหลายคนก็ชื่นชอบรถ อี วี มากๆเลยและนี่ก็คือทั้งหมดของ Business World ค่ะ